กำลังสำคัญของกามคุณ รูปที่ชอบใจเป็นเรื่องใหญ่ที่ทำให้คนและสัตว์ได้มาหลงเกิดตายอยู่ในโลกนี้ เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ ก็ออกมาจากรูปนี้ทั้งนั้น ความผูกพันยินดีในความรัก ความใคร่ ความพอใจในกามคุณที่มีรูปนี้ จึงมีกำลังเป็นอย่างมาก จึงยากแก่ผู้มีสติปัญญาน้อยจะผ่านไปได้ แต่ไม่เหลือวิสัยแก่ผู้มีสติปัญญาที่ฉลาดเฉียบแหลม เรียกว่ามหาสติ มหาปัญญา ที่มีกำลังพอตัว สามารถจะทวนกระแสของโลกนี้ผ่านไป ไม่มีปัญหาอะไร ถ้าสติปัญญามีกำลังน้อย ก็จะถูกกระแสของวัฏฏะดูดดึงให้จิตติดอยู่กับกระแสโลก เกิดตายต่อไปยาวนานทีเดียว เหตุให้เกิดทุกข์ หลวงพ่อทูล ขิปปปัญโญ วัดป่าบ้านค้อ อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี